สวัสดีครับ ศุกร์ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า นาทีนะครับ เรามาอัปเดต แนวโน้มของนักลงทุนต่างประเทศเพื่อจะเก็งกำไรสำหรับเราที่จะ พอที่จะคาดว่าจะเข้าไปลงทุนในตัวไหนนะครับ เรามาดูที่ตัว volume กันนะครับ เข้าไปที่ volume นะครับสำหรับนักลงทุนต่างประเทศนั้นเข้าตัว STOWER-W สาม นะครับ ถือว่าเข้ามารุนแรงทีเดียว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องใส่ indicator นะครับ ตัวที่ใส่ indicator ก็คือตัวที่เป็นสัญลักษณ์รูปของตัว สัญลักษณ์ของรูปของตัวสายฟ้านี้นะครับ ที่มีลูกศรที่ชี้นี่นะครับ เรากดเข้าไป ตัวที่เราใช้ประจำนะครับ ก็จะเห็นว่า นี่คือ indicator ต่างๆ ที่เราควรจะใช้ประจำนะครับแรกก็ใส่ volume เข้าไปก่อนเลยนะครับ volume ภายในประเทศนะครับ ดูว่านักทุนต่างประเทศและภายในประเทศนั้นต่างกันยังไงนะครับ นักทุนต่างประเทศนั้นก็คือจะเป็นของเมื่อวานนะครับ ส่วนทุนภายในก็จะเป็นของวันนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปอีกนะครับ ก็ใส่ เราจะใส่ตัวที่เป็น linear regression หรือ Bollinger Band เข้าไปที่กรอบใหญ่ๆนะครับ คลิกที่กรอบใหญ่ แล้วก็ใส่ Bollinger Band นะครับแล้วคลิกที่กรอบใหญ่ใส่ linear regression นะครับแล้วคลิกที่กรอบใหญ่ใส่ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นหรือขาลงอย่างชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น จากจังหวะนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าทำไมเขาถึงเข้า STOWER-W สาม มาถึง ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ เข้าเมื่อวาน ดูจากแนวโน้มนะครับ ก็จะเห็นว่า ราคาก็ค่อยๆปรับตัวกลับขึ้นมานะครับสำหรับตัว STOWER นะครับ ก็เมื่อวานก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้ก็พุ่งขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง เขาก็แค่ทำการขายระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถ้าเกิดเขาเป็นจำนวนมากเขาก็จะได้ หลายล้านบาทนะครับ ก็ใส่เข้าไป ยี่สิบสี่ ล้าน ก็ขายวันนี้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เวลา เอ ที โอ เคลื่อนเข้าไปนะครับ ก็ ขายที่ ยี่สิบสอง ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ล้านบาท ก็ถือว่าได้กำไรสูงนะครับ ก็เป็นแนวโน้มอย่างนั้นนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ดูตัวนี้เราก็ เราสำหรับท่านนักลงทุนที่ยังคงยังไม่ได้กำไรหรือยังไม่ได้ขายนะครับ ก็คงต้องถือต่อไปนะครับสำหรับ STOWER-W สาม นะครับ ก็เราก็ต้องรอจังหวะให้เขามีลักษณะของการฟื้นแล้วก็ราคาก็พุ่งขึ้นมานะครับ แต่ประเด็นก็คือโดยรวมเขายังคงเป็น sideway down ครับ จังหวะเขาก็ยังคงเป็น sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารอก็คือรออีกนานนิดหนึ่งนะครับ กว่าจะดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ ถัดมาอีกตัวนะครับ ยู พี เอ นะครับ ตัวนี้ ยู พี เอ ก็ นักลงทุนต่างประเทศเข้าไป สิบแปด ล้านห้า ก็ถามว่าจังหวะเป็นขาขึ้นกลับหรือยังนะครับ เราก็ดูนะครับว่า จะเข้าจะเข้าจังหวะที่จะกลับคืนได้ยัง แต่ประเด็นคือนักลงทุนต่างประเทศเข้าลงทุนนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ อตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ หรือ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าต่ำทีเดียว แล้วก็นักทุนชาวไทยก็ยังคงไม่เข้านะครับ ประเด็นก็คือมี เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะกลับขึ้นมาที่เส้น สัญญาณนะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าเป็น นักลงทุนทั่วไปก็คือเราต้องเข้าตามนักทุนต่างประเทศเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็คือว่าท่านก็ต้องเข้าเก็งกำไร เขาก็ต้องเข้าเก็งกำไรที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสี่สอง หรือ ศูนย์จุดสี่สาม อยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็อยู่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เพื่ออะไรครับ เพื่อจังหวะ นั่นก็คือจังหวะขาลงตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะขาลงเสร็จแล้วก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับท่านก็ต้องอ่านเกมตรงนี้นะครับ ตามลักษณะของการขึ้นการลงของราคานะครับ เมื่อเขา sideway down สุดเขาก็ต้องขึ้นไปสูงสุดดังนั้นจังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะที่น่าจะเป็นโอกาสที่จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดห้า ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ UPA ก็เป็นลักษณะ sideway up ถือว่าเป็นหุ้นดีนะครับ หุ้นจังหวะ sideway up แบบนี้นะครับ ประเด็นก็คือรอแค่ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ พุ่งขึ้นมาอยู่บนเส้น Signal นะครับ ก็ทำนองนี้นะครับ ประเด็นก็คือก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใกล้ Signal หรือยัง มี volume เข้าหรือยังนะครับ แล้วก็ราคามันก็จะดีดกลับขึ้นมานะครับ แต่ประเด็นพอราคาดีดกลับขึ้นมาเราต้องกัดฟันนะครับ กัดฟันถือให้ได้นะครับ กัดฟันทนให้ได้ มันจะขึ้น มันจะลง มันจะขึ้น จะลง แต่สุดท้ายมันจะไปที่สูงสุดคือ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ยังไงก็ต้องทนถือรอให้ได้นะครับสำหรับท่านนักลงทุนที่จะทำกำไรนะครับ นี่คือวิธีการทำกำไรในสไตล์ของเรานะครับ ถัดมานะครับ AQ AQ ก็เป็นจังหวะที่รอนานนะครับ จังหวะประเด็นก็คือนักทุนต่างประเทศนั้นเข้ามานะครับ ขออภัยนะครับ ก็มีนักทุนต่างประเทศนั้นเข้ามานะครับนักทุนชาวไทยยังคงหลอมแหลมนะครับ แต่ประเด็นคือตอนนี้นะครับ ราคาของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นขึ้นมาแตะเส้นสัญญาณเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาถัดมาคือมันจะขึ้นมาด้านบนของตัว linear regression แล้วก็ค่อย sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันจะ sideway ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยสูงขึ้นไป ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ราคาก็จะขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถ้าเกิดวันนี้สามารถยืนที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ได้ พรุ่งนี้ก็จะสามารถเปิดขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ได้ ก็เป็นแนวนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือราคาจากเมื่อวานซืนที่เขาเข้าไป สิบเจ็ด ล้านนะครับ ราคามันยืนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง แต่พอเปิดมาวันนี้มันขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม แล้วถ้ารักษาราคาตรงนี้ได้ ราคาถัดไปก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ในวันถัดไปนะครับ ก็รออยู่ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ศูนย์จุดสอง เสร็จ ศูนย์จุดศูนย์สาม เสร็จ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ทีนี้ก็อยู่ด้านบนเรียบร้อยนะครับ เพราะนั้นก็แค่ สาม ตัวนี้ก็กำไรมโหฬารแล้วนะครับ ราคาเข้ามา สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ตัวถัดไปนะครับ BDMS นะครับ BDMS เป็นจังหวะอะไร โอ้โห เป็นจังหวะสวยงามนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าอยากจะเก็งกำไรเราก็เก็งกำไร BDMS เพราะว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือเขาจะขึ้นมาชนด้านบนเรียบร้อยนะครับ เขากำลังจะขึ้นมาชน เขากำลัง sideway ขึ้นมานะครับ จังหวะของเขานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมาชนเส้นสัญญาณ มี volume เข้านะครับ ทั้งภายในและภายนอกประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะก็คือแน่นอนว่าราคาต้องขึ้นต่อเนื่องนะครับ และวันนี้ก็ทำนายต่อไปเลยในวันถัดไปนั้นก็มีโอกาสที่ขึ้นต่อไป เนื่องจากว่ามีทั้งนักทุนภายในประเทศเข้า มีทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น Signal และมีนักทุนภายในเข้า เพราะฉะนั้นไอ้ภายนอกเข้านะครับ เพราะฉะนั้นราคาย่อมมีการถีบตัวขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ในวันถัดไปนี้เราก็หวังว่าก็จะขึ้นไปสูงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ เป็นกำไรระยะสั้นนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นหุ้นที่เป็นแนวโน้ม sideway up เนี่ยไม่ว่าเราซื้อตรงไหนจะได้กำไรนะครับถ้าเราซื้อตรงนี้ยิ่งได้กำไรใหญ่ ถ้าซื้อตรงนี้ก็ได้กำไรเหมือนกัน ถ้าซื้อตรงนี้ก็ได้กำไรเหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้วก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ไปเท่าเดิมนะครับ แล้วแต่นี้ก็ เหมือนกับจะทำ new high นะครับ ก็ขึ้นไปทดสอบ new high ถ้าสามารถพุ่งทะลุขึ้นไปได้ก็เป็น new high new high ก็ยังคงพุ่งทะลุขึ้นไปต่อนะครับสำหรับ BDMS นะครับราคา ตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้าหก นะครับ ก็ถ้าเกิดจะทำกำไรก็ไปที่ ยี่สิบเจ็ด คือจะมันจะทำกำไรไประหว่าง ยี่สิบหก ขึ้นไปถึง ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับตัว BDMS นะครับ ถ้าถ้าอยากทราบว่าจริงๆ เรามองแนวโน้มของตัว BDMS ยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ หรือว่า สองถึงสาม วันก่อนหน้านู้นนะครับว่า บี ดี BDMS นั้นมีนักทุนต่างประเทศเข้าแล้วเราบอกว่ายังไงนะครับ สุดท้ายเราก็ให้ เข้าเอาไว้เพราะว่าเป็นหุ้นดีตัวหนึ่งในปีนี้นะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ควรที่จะเข้าเอาไว้หรือว่าดูแลเอาไว้นะครับ ตัว JUTHA วันนี้มีโอกาสดีดขึ้นมานะครับ จังหวะของ JUTHA ก็คืออะไรครับ จังหวะของเขาก็คือตอนนี้ เขามีวอลุ่มของภายในภายนอกประเทศเข้าภายในเข้านิดหน่อย แล้วก็ยังคงยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณก็หมายความว่าราคาก็มีโอกาสที่พุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามศูนย์ หรือ หนึ่งจุดสามเจ็ด หรือ หนึ่งจุดสาม กว่าๆนี้นะครับ หนึ่งจุดสาม กว่าๆก็จะไปที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ สูงสุดของเขาก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดห้าแปด นะครับ สูงสุดของเขาคือ linear regression ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ JUTHA ก็เป็นโอกาสกลับมา แล้วก็ลองลองดู JUTHA ลูกนะครับ JUTHA ลูกมีไหมครับในนี้ JUTHA ลูกก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นมานะครับ เมื่อเมื่อ JUTHA แม่นั้น ดีดกลับขึ้นมานะครับ เราก็ลองดูนะครับ JUTHA นี่ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ JUTHA ลูกนะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะก็คือ อ่าถ้าเกิดท่านซื้อราคาถูกๆนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เราก็รอกัดกัดฟันไว้เก็งกำไรก็จะไหลขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด โอ้โห ตัวนี้ก็ถือว่ากำไรสุดๆนะครับสำหรับ JUTHA ก็เป็นการเก็งกำไรที่ได้ดับผลนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ถ้า ถือว่าถ้า ตัวลูกนั้นมันมีต้นทุนต่ำกว่า แต่ว่าได้กำไรให้สูงกว่า หมายความว่าได้ผลตอบแทนสูงกว่า เราก็ควรจะทำก็ต้องควรจะเข้าที่ตัวลูกนะครับ แอดมินนั้นก็เคยเข้า ศูนย์จุดสามสาม กว่าๆแล้วก็ไปออกที่ ศูนย์จุดห้า กว่าๆนะครับ ก็ทนถือไม่ได้ก็คือ วิ่งไปวิ่งมาดูหุ้นนู้นหุ้นนี้มีแต่หุ้นน่าเล่นทั้งนั้นเลย มีจังหวะขาลงทั้งนั้นเลย ก็ไปเข้าเข้าไปเข้ามั่วเข้าไปเข้ามาเข้ามาเข้าไปเข้ามาก็ติดลบครับ ประเด็นก็คือเราเล่นมั่วครับ คือประเด็นการเล่นหุ้นนี่ก็คือถ้าเกิดคุณรู้ทิศทางแล้วคุณอย่าเล่นมั่ว มันก็จะได้กำไร แต่ถ้าเกิดคุณมาเล่นมั่ว ตัวนู้นก็ดีตัวนั้นก็ดีกระจายไปหมดเป็ดเป็ดเสร็จแล้วมันก็ไม่ได้กำไรอะไรสักอย่างเลยนะครับ เพราะนั้นก็ วิธีการเล่นให้ได้กำไรคือต้องเล่นทีละตัวนะครับ เล่นทีละตัวทีละสองตัว แล้วก็พอร์ตก็สร้างขนาดเล็กขนาดพอร์ตไม่เยอะนะครับจำนวนหุ้นต่อพอร์ตก็เป็น สามหุ้นต่อตัวต่อพอร์ตอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็จะเล่นได้แบบได้มีกำไรนะครับ แต่ถ้าก็เล่นเล่นไปมั่วๆโอ้โหดีใจเหลิงใจไปหมดว่าทุกตัวก็ได้กำไรทุกตัวก็ได้กำไร ปรากฏว่ากำไรได้น้อยกว่าสิ่งที่เราเข้ามามุ่งเน้นนะครับ ก็คือเราต้องจดจำจดจ้อง เข้ามาแค่นั้นเองก็คือว่า อย่าไปดูเยอะนะครับ ก็คือดูให้ทุกคนเห็นว่า เราดูเป็นดูดูออก แล้วทีนี้เราก็ค่อย scope จำกัดมาว่าตัวไหนเหมาะสมอย่าง JUTHA นี่ก็เหมาะสมนะครับ ทีนี้ราคาก็จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับสำหรับตัวลูกนะครับ อันนี้ก็ เป็นประสบการณ์ให้ท่านนักลงทุนใหม่ๆได้ฟัง แล้วก็ขัดเกลาเอาเป็นประสบการณ์ของตัวเอง แทนที่ท่านจะมาเสียเวลาดูไปนานๆ หรือว่าดูผ่านประสบการณ์ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับ ท่านก็ดูจากคลิปของ channel นี้ก็จะบอกว่าท่านก็ไม่ต้องทำอย่างนั้น ท่านไม่ต้องทำอย่างนี้ ท่านไม่ต้องนี้มันจะเสียเวลาแค่ท่านดูแค่จับตาแค่ไม่กี่ตัวแล้วดูทิศทางของให้มันเป็นนะครับ ตรงนี้ก็คือ sideway up นะครับ ตาม หุ้นแม่ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นซื้อตรงไหนก็ได้กำไรครับ ตรงนี้ก็ได้กำไร ซื้อตรงบนสุดตรงนี้ก็ยังรอ มันจะดีดกลับมาในที่สุดก็จุดที่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ อะไรประมาณนี้ ยังไงก็ได้กำไรนะครับ ซื้อตรงบนสุดยัง แม้ว่าจะเป็นชาวดอยสักพักหนึ่งแต่สุดท้ายหุ้นมันราคามันก็จะสูงกลับขึ้นไป เพราะนั้นยังไงก็ได้กำไรนะครับ ก็แค่รอจังหวะให้เป็นแค่นั้นเองนะครับนั้นจังหวะถัดไปก็คือเราต้องฝึก ฝึกออกนะครับถ้าอย่างเช่น ที อาร์ ซี เห็นไหมครับ จังหวะของ ที อาร์ ซี ถ้ามันลงมาต่ำกว่ากึ่งกลางของ ถ้าเราดูนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่าง ที อาร์ ซี ให้ดูนะครับ มันเพิ่งก็คือว่าเป็นหุ้นที่ดี คือเป็นตัวสอนที่ดีนะครับ เมื่อจังหวะเขาลงมานะครับ เห็นไหมครับว่าเขาต่ำกว่าตรงกึ่งกลางทั้งสองตัวก็คือกึ่งกลาง Bollinger Band และกึ่งกลางของ Linear Regression เมื่อมันลงมาต่ำแบบนี้เราต้องออกนะครับ จังหวะออกนะครับ เสร็จแล้ววันนี้เขาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป แต่ประเด็นคือเราออกมาเราก็สบายใจว่าเออเราไม่ติดตรงนี้ เราออกจากนี้ไปเราก็ไปเข้าตัว JUTHA ได้ เราก็ยังทำกำไรจากตัว JUTHA แล้วค่อยกลับมาเมื่อตัว ที อาร์ ซี มันพร้อม ค่อยมาเข้าใหม่ จังหวะมันก็ยังคงจะได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาจะลงเรารู้แล้วว่าเขาถ้าเขาลงต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band แล้วต่ำกว่ากึ่งกลาง Linear Regression เราก็ออก ออกเราก็เสียน้อยๆนะครับ เสียน้อยเราก็ไปเอาทุนกลับมาเอาไปลงเล่นที่ JUTHA JUTHA ก็ได้กำไรขึ้นขึ้นมา เราก็ได้กำไรจาก JUTHA ได้กำไรจาก JUTHA เสร็จก็ กลับมาเข้าใหม่ที่ ที อาร์ ซี แค่นี้เองนะครับ ก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมาแต่เราต้องกะจังหวะให้ดีนะครับ โอเคนะครับ เป็นที่ทราบกันนะครับ ทีนี้ วี จี วี จี ไอ นะครับ โอ้โห วี จี ไอ นี้ของตัวลูก ดับเบิลยู สอง นี่ครับ ก็เป็นจังหวะให้เข้าทำนะครับ เพราะว่าจังหวะสุดท้ายก็คือว่าเขาลงมาต่ำสุดแล้วนะครับ แต่ว่าก็เป็นแนวโน้ม sideway down เพราะฉะนั้น ตัวนี้ไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับ แนะนำให้ถือสั้นๆ ก็จากระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ มันจะทำกำไรได้สั้นๆนะครับ แต่ทำกำไรได้น้อยๆนะครับ ระหว่าง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็พิจารณาดูนะครับว่าจะเอากำไรแบบไหน ตัว BROOK ส่วนตัว BROOK นะครับ ตัว BROOK ก็มาดูกันนะครับ เป็นจังหวะเข้าทำนะครับ เห็นไหมครับกำลังจะ rebound แล้วนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะตัว เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะหันกลับขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมี volume ของนักทุนต่างประเทศเข้า แต่นักทุนชาวไทยยังไม่เข้า เพราะฉะนั้นราคาก็เลย อยู่เป็น doji อยู่นะครับ เป็น doji ที่ยาวอยู่ด้านบนก็กำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ แต่ประเด็นคือตอนนี้ก็เป็นสัญญาณการกลับตัวของราคาการจะ rebound นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเราเข้า ถ้าเราเข้าในจุดที่ต่ำสุดเราต้องเข้านะครับ เพราะราคาถัดไปก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทนะครับ ตัวนี้ก็อดทนถือเอาหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ สอบถามมาแล้วก็ยังคงติดที่อยู่เหนือเหนือก็เขาก็คงต้องหาทางลงจากตรงนี้ก็คือเข้าที่ราคาตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับพอเข้าที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เสร็จท่านก็ ทนให้มันถือสวิงกลับขึ้นไปนะครับในจุดที่ท่านพอจะได้กำไรหรือมีกำไรนิดหน่อยท่านก็ คัดออกไปนะครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับสำหรับ BROOK นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับทำกำไรแล้วก็พยายามจัด mindset ของตัวเองเล่นให้ได้กำไรนะครับ เราต้องหัดฝึกหัดมาเล่นบ่อยๆ แล้วก็ทำให้ มันบีบตัวเข้ามาแล้วเราก็เล่นเพียงหุ้นเพียงไม่กี่ตัว แล้วเราก็มาดูตัวมาดูการ สแกนสแกนหุ้นจากการเล่น volume แล้วเอาเอาตัวที่มี volume นี้ไปไปสแกนไปวิเคราะห์หุ้นออกมาว่าเราจะเข้าตรงไหนออกตรงไหนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนทำกำไรได้แบบนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ขอความกรุณากดแชร์ กด ถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะสำหรับท่านที่เข้ามานานแล้วก็ทำกำไรได้ก็ขอให้สมัครสมาชิกเข้ามาตัวนี้ก็จะเสียเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทต่อเดือนถูกกว่าค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับต่อเดือนเลยนะครับนี่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนถือว่าถูกมากๆนะครับยังไงก็สมัครสมาชิกกันเข้ามาแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ